สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ สำคัญมากๆในกฎหมายอาญาเลยนะครับ เรื่องเจตนา คือแก่นของมันเนี่ยมันอยู่ที่ว่า เวลาจะลงโทษใครเราดูที่ความตั้งใจหรือดูที่ผลที่มันเกิดขึ้นกันแน่ ซึ่งไอ้หลักเรื่องการรู้ข้อเท็จจริงนี่แหละครับ เป็นคำตอบสำคัญเลย
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกหลักการนี้กันนะคะ โดยอิงจากบทความวิชาการเรื่อง เจตนาฆ่า เมื่อไม่รู้ข้อเท็จจริงในกฎหมายอาญาของพศเฉลิมวุฒิสารกิจ จะช่วยให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าการที่คนเราไม่รู้ข้อเท็จจริงบางอย่างเนี่ย มันส่งผลต่อเรื่องเจตนายังไง โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวกับชีวิตคนนะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นแสดงว่าหลักพื้นฐานสุดๆ เลยก็คือ ถ้าคนทำผิดเขาไม่รู้ข้อเท็จจริงที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของความผิด ก็เท่ากับว่าไม่มีเจตนาเลย แม้ว่าผลมันจะเกิดขึ้นแล้วก็ตามอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ เพราะถ้าไม่รู้เนี่ยจะไปบอกว่าเขาประสงค์ต่อผล หรือเล็งเห็นผลของการกระทำผิดได้ยังไงล่ะคะ
อืม
ลองดูตัวอย่างคลาสสิกเลย อย่างนายพรานแดงเข้าป่าล่าสัตว์
อืม
เห็นพุ่มไม้ไหวๆ ก็นึกว่าเป็นหมูป่าก็เลยยิงไป
อืม
แต่ปรากฏว่าเอ้า เป็นนายดำที่หาหน่อไม้อยู่
อ๋อครับ
กรณีนี้เนี่ยแดงเขาไม่รู้ว่ากำลังยิงคน ซึ่งการกระทำต่อคนมันเป็นองค์ประกอบความผิดฐานฆ่าผู้อื่นนะคะ
อืม
พอไม่รู้ข้อเท็จจริงนี้ก็เลยถือว่าแดงไม่มีเจตนาฆ่า
อืม ฟังดูเหมือนกฎหมายจะให้น้ำหนักกับสิ่งที่อยู่ในหัวของผู้กระทำตอนนั้นเป็นหลักเลยนะครับ ถึงแม้ความจริงมันจะเป็นอีกอย่าง อย่างอีกตัวอย่างในบทความที่แดงอยากฆ่าดำแล้วไปบ้านดำแต่เจอข่าวโกหกว่าดำตายแล้ว
ค่ะ
ทั้งที่จริง ๆดำแค่นอนคลุมโปงอยู่ แดงก็เชื่อนะ แล้วก็ยิงร่างที่คลุมโปงนั่นแหละ จนดำตายจริง ๆ คือตอนยิงแดงเขาเข้าใจว่าเขายิงศพ ไม่ได้คิดว่ายิงคนที่ยังหายใจอยู่
ใช่ค่ะ เพราะภาพในหัวเขาตอนนั้นคือการยิงศพไม่ใช่การฆ่าคนที่มีชีวิตอยู่ ถึงแม้ผลสุดท้ายดำจะตายก็ตาม เจตนาฆ่ามันก็เลยไม่มี หรืออีกเคสที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อย อย่างหมอแดงที่อยากฆ่าคนไข้ดำก็เลยไปหลอกพยาบาลขาว บอกว่าเอายาพิษเนี่ยไปให้ดำกินนะ แต่โกหกว่าเป็นยาบำรุง
ครับ
พยาบาลขาวก็ไม่รู้อะไรเลย ก็เอาไปให้ดำกินจนตาย กรณีนี้หมอแดงรู้หมดทุกอย่าง รู้ว่าเป็นยาพิษ อันนี้ชัดเจนว่ามีเจตนาฆ่า แต่พยาบาลขาวล่ะคะ ที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงสำคัญเลยว่านั่นคือยาพิษ ก็ถือว่าไม่มีเจตนาฆ่าเหมือนกัน
แต่ในเคสพยาบาลขาวนี่ ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง การที่ไม่รู้เนี่ยมันอาจจะเกิดเพราะความสะเพร่าหรือเปล่าครับ ไม่รอบคอบเอง คือถ้าเขาระวังกว่านี้สักหน่อย อาจจะรู้ได้ก็ได้ว่าเป็นยาพิษ แบบนี้จะทำให้มีเจตนาขึ้นมาได้ไหมครับ
คำตอบคือไม่ค่ะ ประเด็นนี้สำคัญมากเลย คือถึงแม้ว่าการไม่รู้ข้อเท็จจริงนั้นน่ะ มันจะเกิดจากความประมาทเลินเล่อ ก็ยังถือว่าไม่มีเจตนาฆ่าอยู่ดี เพราะแก่นของเจตนาก็คือต้องรู้ค่ะ
อ้าว
ตามหลักกฎหมายอาญามาตรา 62 วรรค 2 นะคะ การไม่รู้ข้อเท็จจริง เพราะประมาท มันไม่ได้สร้างเจตนาขึ้นมาได้
อ้าว ถ้าอย่างนั้นพยาบาลขาวก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยเหรอครับ ทั้งที่การกระทำของตัวเองก็มีส่วนทำให้คนตายนะ
ไม่เชิงค่ะ การไม่มีเจตนาฆ่าไม่ได้แปลว่าต้องไม่รับผิดชอบอะไรเลยนะคะ คือถ้าพิสูจน์ได้ว่าการไม่รู้นั้นน่ะ มันเกิดจากความประมาทจริง ๆ แล้วการกระทำโดยประมาทนั้น เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ซึ่งมันก็มีกฎหมายบัญญัติความผิดฐานกระทำโดยประมาทไว้เป็นการเฉพาะ พยาบาลขาวก็อาจจะต้องรับผิดในฐานะประมาทได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เพียงแต่ใช่ไม่ใช่ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเท่านั้นเอง
เข้าใจแล้วครับ คือแยกส่วนกันชัดเจนเลยเนาะ ระหว่างเจตนากับประมาท ก็เหมือนกรณีนายพรานแดงตอนแรกทักการที่ไม่ดูให้ดีก่อนยิง มันถือเป็นความประมาท ก็อาจจะต้องรับผิดชอบฐานประมาททำให้คนตายไป แม้จะไม่ได้มีเจตนาฆ่าเลยก็ตาม
ก็ยังอาจต้องรับผิดได้ แต่เรื่องการรู้ข้อเท็จจริงเนี่ย มันยังมีอีกมิติที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะคะ โดยเฉพาะเมื่อมันไปเกี่ยวกับว่าโทษจะหนักขึ้นหรือไม่ ตามหลักที่ว่ารู้เท่าใดมีเจตนาเท่านั้น โดยเฉพาะข้อเท็จจริงที่เป็นเหตุให้ต้องรับโทษหนักขึ้นตามมาตรา 62 วรรคท้ายนะคะ
หลักการนี้มันทำงานยังไงครับ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับ
คืออย่างนี้นะคะ ถ้าการกระทำผิดนั้นมันมีข้อเท็จจริงบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งถ้าผู้กระทำรู้เนี่ยจะทำให้โทษหนักขึ้น เช่น การฆ่าพ่อแม่หรือฆ่าเจ้าพนักงาน ผู้กระทำจะต้องรู้ถึงสถานะพิเศษนั้นด้วย ถึงจะรับโทษหนักตามฐานนั้นได้ ลองดูตัวอย่างที่ค่อนข้างสะเทือนใจนิดหนึ่งนะคะ สมมุติว่าแดงต้องการฆ่าดำซึ่งเป็นคู่อริ ก็ไปดักซุ่มรอ พอตกกลางคืน เห็นเงาคนเดินมา ก็มั่นใจเลยว่าเป็นดำแน่ๆ ก็เลยยิงจนตาย ปรากฏว่า เอ้า คนที่ยิงไปคือนายขาวพ่อของแดงเอง
โอ้ สถานการณ์แบบนี้ น่าสลดมากครับ แล้วตามหลักนี้แดงต้องรับผิดยังไงครับ
ก็ตามหลักรู้เท่าใดมีเจตนาเท่านั้นนะคะ แล้วก็หลักเกี่ยวกับเหตุที่ทำให้โทษหนักขึ้น การที่ผู้ตายเป็นบุพการีเนี่ยมันเป็นข้อเท็จจริงพิเศษ แดงต้องรู้ว่าคนที่ตัวเองยิง คือพ่อ ถึงจะรับโทษฐานฆ่าบุพการีได้ตามมาตรา 2991
ครับ
แต่ในเมื่อแดงไม่รู้เลยเข้าใจผิดมาตลอดว่าเป็นดำ เขาก็มีเพียงเจตนาฆ่าคนธรรมดาเท่านั้น ไม่ใช่เจตนาฆ่าบุพการี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็ต้องรับผิดในฐานฆ่าคนธรรมดาตามมาตรา 288 ไม่ใช่ฐานที่มีโทษหนักขึ้นเพราะฆ่าบุพการี
ชัดเจนมากครับ สรุปได้เลยว่าการรู้ข้อเท็จจริงนี่คือหัวใจสำคัญจริง ๆ ในการวินิจฉัยเจตนาตามกฎหมายอาญาไทย การไม่รู้ข้อเท็จจริงที่เป็นองค์ประกอบความผิดโดยหลักแล้วก็คือ ไม่มีเจตนาในส่วนนั้นไปเลย ถึงแม้ว่าความประมาทอาจจะนำไปสู่ความรับผิดในอีกแบบหนึ่งได้ก็ตาม
ถูกต้องค่ะ เป็นหลักการที่ดูเหมือนจะตรงไปตรงมานะคะ แต่ว่าเวลาเอาไปปรับใช้ในสถานการณ์จริง ๆ มันก็อาจจะซับซ้อนกว่าตัวอย่างที่เราคุยกันไป
ครับ ก็น่าคิดต่อนะครับว่า แล้วหลักการเรื่องการไม่รู้ข้อเท็จจริงเนี่ยจะเอาไปปรับใช้ยังไงในสถานการณ์ที่มันแบบซับซ้อนกว่านี้ เช่น กรณีที่บางคนอาจจะแบบจงใจหลีกเลี่ยงที่จะรับรู้ความจริงไปเลย หรือกรณีที่ผลมันเกิดจากเหตุการณ์ที่มันต่อเนื่องกันหลายทอดมากๆ ความไม่รู้แบบไหนถึงจะยังถือว่าเข้าหลักการนี้ได้อยู่
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจ ชวนให้ขบคิดกันต่อได้เลยค่ะ